มนุษย์เนี่ยมันต้องตายทุกคนนะ แต่ก่อนที่จะตายเนี่ยมันจะต้องมีคุณงามความดี ที่ฝากไว้ให้กับโลก เพราะฉะนั้นในสิ่งต่างๆที่ทาง สังคมหรือว่ามนุษย์โลกเนี่ยมองดูก็คือการเป็นอยู่ อย่างไรให้มีความสุข ผมเองเนี่ยก็ถูก จะเรียกว่ายังไงล่ะมันเป็นบุคคลที่ ต้องทนทุกข์ทรมานกับไอ้วิธีการ ของมนุษย์บ้าๆบอๆเนี่ยนะ รวม แล้วหลายครั้งหลายหน จนเบื่อหน่ายเหลือเกิน นะ สิ่งต่างๆเหล่านี้ มันเกิดกับชีวิตของผมเนี่ย นะ จากที่ผมเนี่ยเป็นบุคคล ที่อยู่ในระดับ ผู้นำประเทศนะ เป็นผู้นำประเทศ แต่ว่าไม่ได้อยู่ในเรื่องของการ ที่เขาเข้าไปจัดการทางด้าน การบริหารบ้านเมืองโดยตรง แต่ถูกกระทำย่ำยีเหลือเกิน จากไอ้พวกแก๊งหาลาก ผมด่ามันเลย เพราะมันก็คือไอ้พวกแก๊งยากุซ่านะ มันบังคับ นะ ให้ผมเนี่ย กลายสภาพ พยายามบีบไม่ให้ ใช้ ตำแหน่งเดิม เคลียร์ผมออกแล้วก็บังคับให้เป็นนู่นเป็นนี่พยายามฆ่าผมหลายครั้งหลาย จนกระทั่งเนี่ยผมเนี่ยอยู่มาจนกระทั่งอายุ แปดสิบ แปดสิบกว่าแล้ว จากที่เคยเป็นวัยรุ่นแต่ถูกบีบ จนกระทั่ง ทำเป็นบ้าๆบอๆ ทำเป็นสติฟั่นเฟือน หลงหลงลืมลืมแล้วก็ ทำให้ผมเนี่ย หลุดรอดมาไปเรื่อยๆ หาทางแก้ไปเรื่อยๆ หลายครั้งหลายหนกับไอ้บรรดาแก๊งยากุซ่ามันมาจากญี่ปุ่นนะ มันมาฝังตัวอยู่ในประเทศไทยนี่นานมากแล้วนะ ตอนนี้มันลุกลามใหญ่โตเข้าไปถึงการ การต้องการยึดประเทศไทยด้วยแก๊งยากุซ่านะ เพราะฉะนั้นคนไทยทั้งหลาย ให้เข้าใจอย่างนี้ มันหลังชนฝาแล้วเข้าใจไหม ทุกวันนี้มันพยายามจะใช้เกมการเมืองเข้ามาครอบงำ พรรคการเมืองทุกพรรคนะ มันมีไอ้พวกนี้อยู่หมดทุกพรรคมึงรวมกันยังไงมันก็เป็นรัฐบาลพรรคหาเหวยากุซ่าทั้งนั้นแหละ นี่ทุกวันนี้มันพยายามสร้างเรื่องทุกอย่างขึ้นมานะ พยายามให้ทะเลาะกันเองเพื่อแบ่งแยก แล้วก็ฆ่ากันเองก็คือคนไทยฆ่ากัน แล้วก็พวกมันก็เป็นใหญ่เป็นโต เนี่ย มันเป็นอย่างนี้มันไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยอย่างเดียวตอนนี้มันต้องการจะยึดประเทศไทยแล้ว ให้ตื่นได้แล้วคนไทยมันจะฆ่าคนไทยอีกเยอะมากมายนะ ขอให้เข้าใจอย่างนี้ผมนะ่ะ อายุมากแล้วผมไม่กลัวมันละ ตายก็ตาย ฝากไว้สำหรับนายกตู่